สวัสดีครับผมตอนนี้เรา บุกครัวลุงอีกแล้วนะครับผมบ่าวนุจัดเมนูเด็ดอีกแล้ว อาหาร
เอาห่อเสียง
ญี่ปุ่นเนาะวันนี้
เอาห่อเสียง
<coughs> ใส่ นี่นะเปิดคลังนะครับ ใช้สีเหลือง
มามี
เอาแดงแดง
สีเหลืองก็มีแต่แป้งอยู่แล้ว
แดงแดง
เอาสีแดงวะเอาจักห่อ
ห่อเดียว
ขึ้นหน่อยแท้
บ่าวนุเอาห่อหนึ่งเดียว เขาละเครื่อง
ว่าท่านเลยคืออยากอยู่เลย
กินแล้วกินแล้วกันแล้ว
โอ้บังคับกันกินพร้อมวะ เหตุการณ์ขนาดนั้น
กินแล้วกันแล้ว
ยังอิ่มอยู่วะนะ
อิ่มเหมือนกันแต่ว่าย่านหิวรอบดึก
โอ้ยก็ไปอยู่เขาก็ลุกมาสัตว์ตัวได้ค่อย ที่อยู่มาลุกมาลุกก็กินได้ก็ได้
บ่สินอนเลยความหมาย
อยู่บ้านนะโอ้ยตีหนึ่งตีสองก็ลุกมากิน
แต่ว่าเราต้องถ่าลุงเลยเนี่ยลุงมา ต้องนอนได้ ต้องรอลุงนะครับ เอาหนูจัดเมนูเด็ดนะครับวันนี้ ต้ม เส้นนะครับ นี่ภาษาอื่นอื่นๆมาวะต้มเอื่นต้มมามาเนี่ย
อุ่น
เอื่นให้มันจับๆไหม
ต้มบะหมี่แล้ว
ต้มบะหมี่นะครับ
นี่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเด้อนี่นะ นี่ดิ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำกุ้ง
อยู่ในรูปเขาเห็นงามๆเนาะ
ตะกี้แซ่บๆแต่มาลำแรก มันจวดดีนะ
ส่วนมากไอ้กิน สีเหลืองหมูสับ
เอาไปมันมากสี
น้ำหอมไหม
ไปมันมากสี
น้ำมนต์อ่ะกินน้ำมนต์
ตะกี้มันมีห่อสีม่วงนะ
น้ำมนต์กับมา ของเอียง
รสลาบรสลาบแซ่บอีสานนะ
โอ้
มันสิมีข้าวคั่วพร้อมมันหอมแซ่บตะกี้
บ่กินแนวไอ้แปลกกว่านั้น
มันบ่แปลกได้แซ่บเด้
บ่ส่วนมากคนไทยก็ต้มยำกุ้งกับหมูสับนี่ล่ะ
ว่าตะกี้รสชาติมันจัดจ้านมันแซ่บ
นี่ครับเรา กินง่ายๆนะครับวันนี้
ซุมื้อนี้ ก็แซ่บอยู่แต่ว่าก่อน
เรากินง่ายๆเนาะเพราะว่าเมื่อบางวางบ่ายสามเราจัดหนักไปแล้ว
จัดหนักแล้วช่วงบ่าย ต้องกินกันง่ายๆ
ที่ร้านในส้มตำ VIP นะครับ แต่กลัวหิวรอบดึกนะครับก็เลยลองท้องไป ที่แรกเนี่ย ตาชาญเนาะชวนกินอยู่นู่นกับย่าชิ
โอ้ยตอนนั้นแฮงบ่คิดอยากหยังเลยครับ
ตอนอยู่บ้านกัน <laughs> ถึงกับสายหัวนะเพราะว่าอิ่มมากนะครับ อิ่มแห้ง
ไทยข้าวต้มเมื่อวานนี่ตอนบ่ายตอนแลง
สิปรุงเลยบ่หรือแยกปรุง
ปรุงหมดแล้ว
อ๋อปรุงเราจัง
หรือจั่งใดซะ
ปรุงเลยเห็นมันจะเขาน้ำเขาเนื้อ
ไข่ก็เบิดแล้ว
มองใส่
น้ำหลายโพดบ่วะ ตักออกจะหน่อยบ่วะ
อันนี้เมนูหยังแซ่บสุดมาเนี่ยอยู่ร้านนั่น ให้เลือกมาหนึ่งเมนู
สุดๆเลยบ่
หาเรื่องคุยหาเรื่องคุยนะครับ
ต้ม
ทำปลาป่ะ เขาว่าปลาหมึกว่ะแซ่บป่ะ
สูตรแบบว่า สะใจมากเลย
แซ่บแซ่บหมดก่อนหมู่เลยเพราะว่ามาก่อนหมู่ ปลาหมึกแดดเดียวก็แซ่บเลย หอมซีอิ๊วไหม หมักซีอิ๊วนะครับจะออกเหลืองๆนะครับ ออกส้มๆหน่อย
แต่ว่าตำส้มตำนี่ก็แซ่บเด้
นัวปลาแดกนัว
สุดยอด
ถ้าปลาแดกนัวผ่านหน่อย ก็เป็นร้านขึ้นชื่อของสกลนครนะครับ ส้มตำ VIP นะครับจ่าเอ็มก็เพิ่งไปครั้งแรกนะครับ
เอาเส้นประมาณนี้
เอาตามสูตรเชฟนะ
ข้อยมันมักเส้นบ่สุกปานใด
เอานึกว่าสิหยิบไป น้ำไม่สมใส่น้ำ หาอย่างอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ที่นี่ว่าสิบ่มักเส้นสุกปานใด
เอ็มก็อาบน้ำแล้วนะครับ บ่าวนุไม่รู้จะอาบหรือเปล่าวันนี้
อาบแต่ว่าอาบดึกๆ
อาบแล้วมันร้อนแล้วมันหันส่งฝนสีตกเนี่ยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไหมครับ
ว่าห่อเดียวมันได้หน่อยหนึ่งซอสสองห่อรส
ไอเดียวอันเดียวพอกินหลายยังไม่ค่อยอยากอันนี้โป้นะโป้นะ แก้ว อันนั้นว่าบ่ค่อยอยากสิเบิ้ลสอง
ให้เจ้าน่ะแหม
อันเดียวนี่แหละ
ข่อยบ่มักสูตรน้ำปานใดวะ
โอ้ลิ้นชัก สปริงวะเนี่ย ให้เราเรียกว่า
มันกดกันโพด มันก็เข้าอยู่
บ่มันบ่ดูดคือไอ้ฝาประตูเนาะ
มันหัก ดูดคือกันแต่ว่ามันหักกดโพดเฮาย้ายดูยกดูย้ายดู
ครับ นี่ครับครัวป้านะครับสวยมากนะครับ
เอาแล้วแล้ว
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
ถ้วยบักใหญ่
ตัวแรกตัวแรกครับ นี่ครับบ่าวนุเสิร์ฟถึงที่
นี่
5 นาทีแล้วอีก3 นาที ทอดปลาบ่เนี่ย
สิเหลือ
ทอดปลา โอ้หอมเลยวะพ่อพี่น้อง ต้มแบบ original นะครับไม่ต้องใส่อะไรเลย แบบดั้งเดิม นัวไหนเนี่ย
เอานี่ละ
ไอ้เอานี่บ่ ครับขอบคุณบ่าวนุนะครับ
พิเศษน้ำให้เจ้าได้เนาะ
เจ้าไอ้มักสดน้ำ ไปกินก๋วยเตี๋ยวนี่ เพิ่มน้ำได้ไอ้นะ
ข่อยบ่ ข่อยมีแต่เอาคลุกคลิก บ่เน้นน้ำ
เพิ่มแล้วยังเบิดอยู่เด้
ฮะ
ยังเกลี้ยงเกลี้ยงเลย สด
ข่อยกินบ่เบิดข่อยเลยบ่อยากเติม
6 นาทีแล้วอีก2มาครับกินข้าวน้ำกันนะครับกินง่ายๆครับอยู่ง่ายๆกินง่ายๆเพราะว่า กินมาแล้ว ลุงกับป้าก็ทำธุระอยู่น่าจะกินข้าวมาเลยนะครับแต่ป้าแตนส่งสิกินบ่ได้ดอก แตนกับ
ชิมได้อยู่ดอกข่อยว่า
พี่นาทีแม่ก็สิห้องทองอย่าง
ก็สิกินแต่กับ
พอหอมปากหอมคอเนาะ
โอ้น้ำอยู่หน้าบ้าน เนี่ยน้ำไปเอาวะ ย่างไปบ่หันอู้แต่ผู้ใดร้องเพลงก็ตกใจเลย
ไอแอนไอแอน
โอ้ยน้อยออกลูก
อาจารย์แต่งเพลงให้เพิ่นนี่
บ่ร้องได้เพลงอะ
มาดูมาช่วยถอนนะ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่หลังบ้านลุงพลนะครับ ผมเราก็มาดูแลบ้านนะครับ ซึ่งคุยกับลุงนะครับ ทีแรกอะไปเป็นเพื่อนลุงนะครับ ลุงว่าไม่มีใครอยู่บ้าน ไม่มีใครเฝ้าต้นผ้าป่าต้นกฐินนะครับเอ็มกับนุก็เลยได้กลับมาก่อนนะครับ ปกติหลังจากที่ไปดูสถานที่วันนี้แล้วก็ไปทานข้าวกับป้าแตนแล้วก็ไป เป็นเพื่อนลุงนะครับ ลุงไปทำธุระที่สกลนครนะครับ แต่พอลุงไปถึงนะครับ ลุงก็บอกว่า จ่าเอ็มจ่าเอ็ม นุ พากันไปเฝ้าบ้านเด้อบ่มีไผอยู่เด้ออยู่เฮือนน่ะต้นกันต้นกฐินก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ ก็มีตาชาญเนาะตาชาญก็จะอยู่แถวกระท่อมนะครับลุงก็เป็นห่วงบ้านนะครับ ก็เลยให้เอ็มกับบ่าวนุนะครับ มาเฝ้าบ้านนะครับ นี่เราก็ มาทานอาหารนะครับ อาหารเย็นของเราแจ๋วพ่อแม่พี่น้องแจ๋วครับแจ๋ว ก็เป็น ต้มมาม่านะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ อยู่ง่ายกินง่ายนะครับ พวกเราไม่อะไรมากมายนะครับบ่ต้องเอียงมากมายครับพ่อแม่พี่น้อง บ่าวนุ
ยังมากมายครับ
เสืองามเป็นพิเศษเนาะมื้อนี้
อันนี้ก็
เสือไง
ตัวใด
เสืองามเป็นพิเศษนะมื้อนี้
จะได้สร้างมาอีกอยู่ในจักตัวอยู่ แต่ว่าลายอื่น
ใส่สบายเลย
งานกาชาดโอ้ก็เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะ เบอร์ M มันหัดโพด
สีส้มนะ
แม่นซื้อมาสองตัวพุ่นเด้
ใส่ถาจ้อย เอาจะค้ำนะจะค้ำนะ
แล้วมีแต่มันสิหัดขึ้นหัดขึ้นแล้วว่า
เดี๋ยวรอดูนะครับบ่าวนุจะเซอร์ไพรส์นะครับ เร็วๆนี้ มีโปรเจกต์ยักษ์
โอ้ยอีกโดนอยู่ดอก
นี่ ที่โชว์รูมหรือเปล่า
หูว่าแล้ว
โอ้ยังมาบอกยังมาบอก
บ่ได้เวลาไปเบิ่งดอกอีกโดน
สวนลงไป โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดี
ถ่ายวิทย์เมษาก่อน